สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel Coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็มี หุ่น Transformer จากภาค Beast Wars มาให้ชมกันอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Optimus Prime นะครับ ในขนาด สเกล เอ่อไม่ใช่สเกล ต้องบอกว่าคลาสสิเนาะ class Basic นะครับ แต่เป็น Optimus Primal ที่เอาเมื่อกี้บอก Optimus Prime ใช่ไหม <laughs> ชินเป็น Optimus Primal นะครับ เป็น Optimus Primal ที่ไม่ได้แปลงร่างเป็นกอริลลาเนาะ ตัวนี้จะเป็นแปลงร่างเป็นค้างคาว แทนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ออกในเรื่องนะ ไม่ได้ออกในตัวตัวตัวแอนิเมชันอะตัวตัวหนังอะ แต่มันจะไปออกใน หนังสือการ์ตูนมั้ง ประวัติ จริงๆของตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ต้อง ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ ว่าไม่ทำไมเขาถึงทำมาเป็น ร่างค้างคาวด้วยอะไรเงี้ย ตัวนี้มันจะมาในแพ็คคู่ออกมาตั้งแต่ปี เอ่อเห็นเขาว่ามันปีเก้าหกนะในข้อมูลอะหนึ่งเก้าเก้าหกอะ ตัวตัวของเล่นเนี่ยมันจะมาเป็นแพ็ค อ่าสองตัว แล้วรู้สึกจะมีหนังสือการ์ตูนให้มาด้วยมั้งก็คือตัวนี้มันออกมาเป็นในหนังสือการ์ตูนเวอร์ชันของ ไอ ดี ดับเบิลยู ใช่ไหม แล้วก็คู่ของมันก็จะเป็นตัวเมกะตอนนะครับ ตัวเมกะตอนเนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นจระเข้เนาะ ตัวนั้นผมเห็นหลายทีแล้วก่อน คือตอนนั้นน่ะก่อนก่อนที่ได้ตัวนี้เจอเมกะตอนหลายทีแล้ว แต่ว่าจะซื้อจะซื้อก็ยังยัง จริงๆผมชอบจระเข้นะ แต่ว่ามันเหมือน ถ้าได้เมกะตอนมาเนี่ย อ่ามันมันไม่มีตัวออปติมัสใช่ไหมก็ เหมือนมันไม่เข้าคู่อ่ะผมเป็นพวกสายทาง maximal มากกว่าก็เลยก็เลยไม่ได้เก็บตัวนะสักทีนะครับ แต่ว่า อยู่ๆวันหนึ่งก็ได้ตัวตัวตัว Optimus Primal มา กลายเป็นตอนนี้หาเมกะตอนไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยๆลองหาไปแล้วกันนะอย่างเงี้ยนะครับ จะได้จะได้ครบครบคู่กันนะครับ เอ่อถามว่า เอ่อผมชอบไหมไอ ไอ ออปติมัสไพรมอลตัวเนี้ยที่มันแปลงเป็น ค้างคาวเนี่ยผมว่ามันแปลกๆดีเหมือนกันนะ คือจริงๆส่วนตัวเป็นคนชอบค้างคาวอยู่แล้วด้วยแหละแบบแบทมงแบทแมนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ เป็นทรานส์ฟอร์เมอร์ที่แปลงเป็นค้างคาวมันก็จะ เออมันก็แปลกดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็ปกติ Optimus Primal มันน่าจะแปลงร่างเป็นสัตว์ใหญ่อะอย่างกอริลลาเนี่ยเออผมว่ามันดูเข้ากันดีอะไรเป็นกอริลลาเป็นคิงคองใช่ไหม แต่นี้พอแปลงเป็นค้างคาวมันก็ให้ความรู้สึกแบบเออก็แปลกแปลกหน่อยแต่ว่าในเรื่องในหนังสือการ์ตูนผมไม่เคยไม่เคยเห็นนะแต่ว่ามันอาจจะ แปลงร่างเป็นค้างคาวยักษ์ก็ได้มั้งอะไรเงี้ย <laughs> ไม่แน่ใจเคยเห็นรู้สึกแวบๆตรงในใน YouTube ทีนึงที่มันเป็นคลิปวิดีโอมันเหมือนโปรโมทของเล่นหรือไงไม่รู้ว่า ก็ก็เป็นก็เป็นค้างคาวตัวใหญ่นะแล้วแบบเหมือน ขนาดมันพอๆกับจระเข้แหละไม่ใช่เป็นค้างคาวตัวแบบ จิ๋วๆอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้จะเป็น detail ของตัวนะครับก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เนาะ ตาม ตัวเขาก็ ทำ detail เนี่ยเหมือนมีขนปีก อะไรอย่างงี้มาให้ด้วยนะครับ สีใช้เป็นสีเทาหมดทั้งตัวเลยนะมันจะเป็น สีพลาสติกเลยอะไม่ได้ไม่ได้ทำสีแล้วก็ลูกตาจะเป็นสีเหลือง หน้าก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ ลูกตาเป็นตาสีเหลืองเลยไม่ได้ทำลูกตาข้างในตัวนี้ผมน่าจะได้มาเป็นเวอร์ชัน hasbro มั้ง คือไม่แน่ใจว่า takara มีหรือเปล่า ปากตรงนี้ขยับได้ แต่ก็จะหลวมๆหน่อยมันก็จะงอกแงกงอกแงกนี่ ครับหัวอะไร ก็ขยับไม่ได้ตัวนี้เป็น basic ที่ไอคลิปก่อนๆอ่ะที่ผมเคยลงตัว basic ให้ดูบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมครับมันจะแปลงร่างแบบ อ่าไม่ไม่ได้ง่ายนะหมายถึงว่ามันก็ซับซ้อนระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าตัว basic ตัวเนี้ย อ่าแปลงร่างค่อนข้างง่ายเลยก็คือจริงๆผมว่ามันเป็นต้นแบบของพวกงานรุ่นหลังๆของ Transformers หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็นพวก One Step พวก อ่าถ้าเป็นอันนี้ภาค Transformers ภาค Animated อะไรเงี้ย Animated ใช่ไหมเอ่อ Animated อะไรเงี้ย อ่าก็จะเป็นพวก Activator อะไรเงี้ยที่มันแบบ กดแล้วมันเด้งแปลงร่างได้เองอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ไอ้พวก One Step ก็คือจะเหมือนแปลงร่างง่ายตัวเนี้ยมันจะมันจะคล้าย One Step อยู่เยอะเลยอะไรเงี้ยของพวก ของเล่นสำหรับแบบ Transformer สำหรับเด็กอะช่วงหลังๆอะไรเงี้ยคือมันวิธีการแปลงร่างมันมันมันจะค่อนข้างง่ายนะครับไม่ไม่เหมือน basic ตัวอื่นๆอย่างตัว Air Laser หรือตัว คราวที่แล้วตัวอะไรนะ อ่าตัว Quick Strike ใช่ไหมที่มันเป็นแมงป่องกับงูเห่า นะครับเนี่ยเดี๋ยวลองแปลงร่างให้ดูเลยเนาะอ่าวิธีแปลงร่างก็คือเราก็แค่ปลด หางตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับปลดล็อกอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็ ปล่อยเลย <laughs> เนี่ยมันก็จะเด้งแต่ว่าตัวนี้สปริงมันไม่ค่อยดีละมันก็จะไม่ไม่ไม่ได้เด้งแบบ ดึงขึ้นมาเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าเนี่ยก็ได้ได้หุ่นแล้วแล้วทีนี้เราก็มาปรับ แขนลงนิดนึง หมุนขาหน่อยที่เป็นบอจอยนี่บอจอยผมตัวนี้ผมได้มาเป็นมือสองอีกแล้วนะครับ ก็จะมี จุดหลวมบ้างนะแต่ว่าก็ โดยรวมก็ยังโอเคอยู่สภาพอย่างตรงหัวเข่าเนี่ยยังค่อนข้างแน่นแต่ว่า ช่วงท่อนเนี้ย ก็จะก็คือไม่ถึงกับหลวมอ่ะเนี่ยดูดิ ก็ยังโอเคอยู่ ระดับหนึ่งแขนก็ คือมันไม่ได้หลวมแบบหลวมไม่ไม่ไม่อยู่ทรงอ่ะแต่ว่ามันก็ขยับง่ายกว่าปกติ นะครับก็จะประมาณนี้อย่างที่บอกว่าได้มาเป็นมือสองใช่ไหมครับตอนนี้ของก็จะไม่ครบอ่ะเนาะก็จริงๆตัวนี้อาวุธมันจะมีเป็นดาบคู่ให้สองเล่มนะครับเนี่ยถ้าเห็นเดือยน่าจะเป็นตัว รูเสียบมั้ง ก็จะเป็นดาบให้สองด้ามตรงที่ปลายปีกแต่ว่าผมไม่ได้มานะเพราะมันมัน ส่วนใหญ่ตัวนี้ ถ้าเป็นมือสองก็จะจะหายไอ้จุดนี้เยอะไอ้ตัวดาบเนี่ย ก็เลยไม่มีนะครับ ประมาณอย่างนี้มาดูดีเทลร่างหุ่นกันนิดนึงนะครับ ตาก็จะเป็นสีเหลืองๆนะ เอ่อหน้ามันแปลกๆดีนะผมว่า ทำสีตรงหัวนี่มันทำสีมานะสีน้ำเงินไอ้ตรงช่วงสีน้ำเงินเนี่ยครับแล้วก็ลูกตาก็ทามา เป็นน้ำเงินเทา ตรงแขนนี่ก็ทาสีแดงให้มานิดนึง แล้วก็มีตัวนี้ทำสีไม่ได้เยอะมากนะเท่าที่ดูมีแบบนิดๆหน่อยๆเอง นะครับ ประมาณนี้ทีนี้มาดูจะขยับกันต่อเลยเนาะ หัว หมุนได้นะครับ เป็นบอจอยนะรู้สึก ข้างในแต่เป็นแต่เป็นบอจอยแบบลึกๆอ่ะเนี่ยมันก็เลย อ๋อไม่ใช่บอจอยมันจะอยู่รูมันจะอยู่เบ้ามันอยู่ข้างล่างรู้สึก ก็จะขยับได้ นิดหน่อยก้มหน้าเงยหน้าไม่ค่อยได้ได้แค่นี้เองแต่หมุนนะหมุนได้รอบเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แขนก็เป็นบอจอยนะครับหุบกลางได้ Beast Wars ส่วนใหญ่จะเป็น ball joint เกือบทั้งตัวแหละเนาะยิ่งตัวเล็กๆแบบนี้นี่ยิ่ง ball joint เลยอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตรงข้อศอกก็เป็น ball joint เหมือนกันพลิกอย่างนี้ได้ อันไอ้พวก ball joint นี่ข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันก็ทำให้แบบเราทำจุดนี้จุดเดียวใช่ไหมมันก็ไม่ต้องไปนั่งทำจุดตัดตรง ใต้หัวไหล่ตรงนี้อะไรแล้วเงี้ยเนาะมันก็จะขยับแขนนี้ได้เลย ได้อิสระแต่ว่าข้อเสียก็คืออย่างที่เคยบอกแหละก็คือถ้าเกิดเล่นไปนานๆแล้วมันหลวมก็จะจะลำบากหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีพวกตัวแก้หลวมตัวอะไรออกมาเยอะแยะนะครับก็ก็ใช้ตัวนั้นแทนก็ได้ ตรงมือมือนี้เป็นเจาะเป็นรูนะแต่ว่าไม่ได้เจาะทะลุเข้าไปน่าจะเอาไว้เสียบดาบ ได้พอดี อ่าเอวขยับไม่ได้อีกแล้วนะครับยัง คงคอนเซปต์เดิม <laughs> ไม่มีจุดขยับที่เอวนะครับก็ขาก็เป็น ball joint เหมือนกันเตะไปหน้าได้ประมาณอย่างนี้นะครับ ไปหลังไม่ได้ติดไอ้นี่ได้แค่นี้เอง แล้วก็กางออกข้างได้เยอะนะครับประมาณอย่างนี้เลยประมาณ เก้าสิบองศาใช่ไหมอย่างเงี้ย แล้วก็ <coughs> บิดอย่างนี้ได้ หัวเข่าก็งอออกมาอย่างนี้ได้แล้วก็หมุนได้เพราะมันต้องใช้ในการแปลงลงแปลงร่างนะ ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้อเท้าก็ ขยับขึ้นลงได้อย่างนี้ นะครับตัวนี้ไม่ค่อยมี detail อะไรมากมายคือมันทำเล่นสนุกสนุกมั้งแต่ว่าแฟน Optimus ก็ต้องมีอะเนาะผมว่าถ้าเกิดจะเก็บอะ อ่ายิ่งสาย Beast War เนี่ยก็ก็ยังไงก็ต้องมีแหละเพราะว่ามันเป็นตัวที่ ถามว่าเท่ไหมผมว่ามันบางไปนิดนึงนะสำหรับความเป็น Optimus Primal เนี่ยคือปกติถ้าเป็น Optimus มันจะต้องหนาๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่นี้มันมันแปลงร่างเป็นค้างคาวแล้ว รูปลงรูปร่างมันดู เหมือนคนไปหน่อย <laughs> เออแบบคนเพรียวๆดู มันดู <coughs> ผิดคอนเซ็ปต์ไปนิด นะในในความรู้สึกผมนะ เนี่ยข้างหลังก็เป็นแผ่นอย่างนี้เลย รู้สึกไอ้ระบบแปลงร่างกับกับ กับโมนแบบเนี้ยมันจะมีของไอ้เทอร์ซอร์อีกตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงๆมันก็คล้ายๆตัวเทอร์ซอร์หรือเปล่าแค่เปลี่ยนจาก นกเป็นค้างคาวพอดีตัวเทอร์ซอร์ผมไม่มีนะ <laughs> ก็เลยก็เลยไม่มีตัวเปรียบเทียบให้ดูนะครับแต่ว่า ดูแล้วมันน่าจะใกล้เคียงนะเนี่ยหัว ตรงนี้ก็พับลงมาเป็นแทนที่จะเป็น หัวนก ไอ้เทอร์ซอร์ใช่ไหมมันก็จะเป็นหัวค้างคาวแทนอะไรเงี้ยแล้วปีกเนี่ยก็ประมาณเดียวกันเลยมั้ง ขาเขออะไรก็ดูใกล้เคียงเลย น่าจะน่าจะน่าจะอันนี้อันเดียวแหละนี่ผมไปเปิดดูใน Google มาหน่อยรู้สึกว่าตัวนี้เขาจะทำเป็นตัวพิเศษอะไรเยอะแยะเลยนะมีตัวขาวดำเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยนะชื่อ Onyx Primal อะไรอย่างนี้แล้วมั้งก็สีก็สวยดีแปลกๆหน่อย นะครับเดี๋ยวตัวนี้ถ้ามีโอกาสหาเมกะตอนเจออะไรเงี้ยอาจจะมา review ให้พี่น้องได้ชม ตามหลังกันนะครับตอนนี้มันยังหาไม่ได้อะไรเงี้ยคือตอนนี้ยังไม่ตั้งใจหาด้วยแหละพอดี save ตังค์กันนิดนึง <laughs> เนาะแล้วเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจริงๆเดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูกันแล้วกันนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็น detail รายละเอียดทั้งหมดแล้วของตัว Optimus Primal ร่าง ค้างคาวนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆมากนะครับที่เข้ามากดติดตามรับชมกันยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมด้วยนิดนึงนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ช่องช่องนี้นะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนด้วยเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า จะเป็นการ review Transformer Beast Wars ตัวอะไรพี่น้องมารอติดตามรับชมแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า